ใครตามหา SUV คุณภาพ คุ้มค่าคุ้มราคา มือเดียวป้ายแดงไมล์น้อยๆ รถคุณภาพแบบนี้กับ mg GS 1.5 Turbo ประหยัดสุดแรงที่สุดกับ Turbo TX ปี 2018 ครับ โอ้โหครับ ตอนเป็นป้ายแดงนะครับ 1 ล้านบาท ทอนเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นเอง วันนี้จัดไปในราคาสมเหตุสมผลครับ 339,000 บาท เงินสดพูดคุยต่อรองราคากันได้ครับ สีขาวสวยใสตัวท็อป ทะเบียนสวยๆเลยครับคันนี้ มือเดียวออกห้างแน่นอนครับ คู่มือครบ พร้อมโอนแน่นอนครับ จัดส่งรถถึงหน้าบ้านทั่วประเทศเรามีรถสไลด์ประจำร้านสไลด์ไปถึงหน้าบ้านนะครับ ย้ำนะครับไม่ได้ขับไปส่งนะ แต่เอารถขึ้นสไลด์เพื่อความปลอดภัยให้กับลูกค้านะฮะโอนจองเพียง 10,000 สไลด์ไปถึงบ้านจ่ายส่วนที่เหลือ วัดกัน win-win ครับเพราะรถมันสวยยังไงคุณก็ต้องรับแน่นอน วันนี้นะครับจัดมาเลย ส่วนใครที่อยู่ใกล้บางบัวทองครับ รีบมาดูรถมาทดลองรถกันได้ หรืออยู่ไกลวิดีโอคอลกันก่อนได้นะครับ สนใจรีบด่วนๆเลยกับรถคันนี้ ต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคา และมีบริการจัดส่งรวมถึงการรับประกันหลังการขายให้อีกด้วยนะครับ ใครสนใจคันนี้ 0885845375 ครับ